คนทั่วประเทศก็มองว่าอ้าวน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนี่สมควรจะเป็นฝ่ายน้ำเงินแต่ถ้าตัดสินเป็นตามกติกามวยโลกก็ แดงนะครับ แต่สรุปแล้วต้องมองภาพรวมด้วยครับอย่างน้อยมีเขาเรียกว่ากรรมการ เทคนิคหนึ่งคน ที่สามารถรวบรวมแล้วก็มองว่าเป็นฝ่ายชนะคนไหนเป็นฝ่ายชนะตัดสินไปเลยเด็ดเดี่ยวไปเลยนะครับ ความคิดของผมก็อาจจะเป็นจำนวนยกมันน้อยเกินไปบางทีมันก็ เสี้ยวเขาเรียกว่าตัดสินโดยเสี้ยววินาทีมันแค่3ยกมันแป๊บเดียวนะครับฉะนั้น ต้องอย่าไม่ต้องลังเลตัดสินไปเลยไม่เป็นไรไอ้อย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าผิดพลาดได้อะไรว่าผิดพลาดได้งั้นฉะนั้นมันต้องมีการแก้ตัวมันต้องมีการนี่จะไปโทษกรรมการอันนี้ให้ข้อคิดเฉยๆนะครับว่ามวย3ยกควรจะตัดสินยังไงตัดสินยังไงดีกว่าถ้ามันสูสีมาสมมติว่ายกสุดท้ายเนี่ยน้ำเงินเนี่ยเตะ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 เนี่ยมันก็น่าจะเป็นน้ำเงินเพราะว่ามีความขยันมากกว่ามีความเขาเรียกความขยันความพยายามที่จะเอาชนะ น้ำเงินฝ่ายแดงให้ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันสูสีมา2ยกแล้วก็แดงเป็นฝ่ายชนะสูสีมา2ยกแดงเป็นฝ่ายชนะแต่ยกสุดท้ายเนี่ย น้ำเงินเตะอยู่เงี้ยอันนี้ให้ข้อคิดนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับไปตัดสินกันเองนะครับผมจากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาจากมวยไทยต่อยมา150ครั้งแล้วก็มวยสากลอีกประมาณ49ครั้งเนี่ย การให้คะแนนแบบมวยโลกเนี่ยมันให้ได้นะครับเพราะว่ามันเขาให้กันมาแบบนั้นแล้วบางคนแม้มวยโลกนี้โดนนับลงไปโดนได้8ได้10มันก็สามารถกลับมาชนะได้เพราะว่าคะแนนมวยโลกเขาให้ยกต่อยกนะ แต่มวยไทยมันต่างกันก็คือ ใครมีอาการเนี่ยสำคัญคนที่มีอาการหรือว่าคนที่ โดนกระทำมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ผมในความคิดของผมนะครับอย่างมวย5ยกนี่ที่ผ่านมาก็เห็นว่าคนไหนทำได้เยอะกว่าคนไหนมีอาการมากกว่าคนไหนได้นับก็เหลื่อมล้ำกันไปนะครับบางคนได้นับก็สามารถกลับมาชนะได้เพราะว่าทำคู่ต่อสู้จนมีอาการเป๋ไปเมามามันก็สามารถกลับมาชนะได้แต่3ยกนี่ตัดสินยากนิดหนึ่งเพราะว่า จะไปให้คะแนนแบบ มวยโลกมันก็ไม่ได้นะครับให้19 19มันยากอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งมันต้องมีคำว่าเขาเรียกว่าเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งให้เขาเรียกว่ามีจุดทศนิยมเอาไว้ก็ได้ว่าใครมีภาษีดีกว่าอันนี้ก็ให้คนนั้นเป็นฝ่ายชนะไปดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีมัน ถ้าตัดสินแบบนี้มันเป็นการค้านสายตาคนทั่วประเทศนะครับ เอาไว้เป็นข้อคิดนะครับผม